ทีนี้ซุปเปอร์โพลล่ะอ่าเดี๋ยวจะได้คุยกับอาจารย์นพดล กรรณิกาผอ.ซุปเปอร์โพลนะครับเพราะว่าซุปเปอร์โพลช่วงหลังนี้เขาก็มีการสำรวจความคิดความเห็นของประชาชนในทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย นะครับซุปเปอร์โพลเขาก็พบว่าการอภิปรายคราวนี้นะครับมีการด่าทอกันมีใช้วาจาเสียดสีกันนะครับมีการใช้คำพูดนะครับที่เรียกว่าอภิปรายกันเรื่องซ้ำซากเรื่องเดิมที่ชาวบ้านรู้อยู่แล้ว นะครับนี่ที่ซุปเปอร์โพลก็ได้ สำรวจตรวจสอบนะครับความเห็นประชาชนมาก่อนหน้านี้ ทีนี้ล่าสุดที่มีการสำรวจตรวจสอบนะครับตั้งความเห็นสอบถามประชาชนไว้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ตัวอย่างในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนะครับที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวทีมงานต่อสายท่านอาจารย์ นพดล กรรณิกานะครับจะได้สอบถามนะครับว่ามีข้อมูลมีนัยยะอย่างไร เพราะว่า เมื่อ มีรัฐมนตรีถูกปรับออกจากตำแหน่ง ซึ่งไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งนักนะครับในทางการเมืองไม่บ่อยเลยครับที่เราจะได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีปรับรัฐมนตรีออก ซึ่งพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี เราไม่ได้พบเรื่องแบบนี้บ่อยๆในทางการเมืองพอนายกมีการปรับเนี่ยแน่นอนมันมีซุ้มเสียงของประชาชน นะครับว่าการปรับการให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งเนี่ยประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับไปคุยกับอาจารย์นพดล กรรณิกากันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณถนอมและทุกๆท่านนะครับ
ครับอาจารย์สำรวจวันวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ได้สำรวจหลังจากที่มีข้อมูล ข่าวสารแล้วรวมไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา กลุ่มที่ทำการศึกษาก็คือเป็นประชาชนทุกสาขาอาชีพ
ครับ
ทั่วประเทศที่เราใช้เครือข่ายเก็บรวบรวมข้อมูลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ตัวอย่างด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับเป็นหัวข้อเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของนายกกับการคัดคนดีเสริมทีมครับเพราะมีประเด็นด้วยกันหลากหลายประเด็นประเด็นแรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราเราคงจะได้ยินกันมาโดยตลอด เรื่องที่ คำสอนของพ่อที่ว่าส่งเสริมคนดีปกครองบ้านเมืองควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจเราจึงสอบถามประชาชนแล้วก็ค้นพบว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่
ครับ
เกือบร้อยละร้อยของผู้ที่ถูกศึกษาเนี่ยก็จำได้ นะว่าการส่งเสริมคนดีปกครองบ้านเมืองควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของของโพล ของประเด็นที่เราสอบถามประชาชน แล้วก็มาสอบถามถึงการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปรับคณะรัฐมนตรีเอาคนที่ไม่มีผลงานออกแล้วก็นำคนดีมีความสามารถที่เป็นที่ยอมรับของสังคมมาเสริมทีมก็สูงเช่นเดียวกันนะครับร้อยละเก้าสิบแปดจุดสี่
ครับ
ที่ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอเรามองแบบนี้ครับคุณรองครับและทุกท่านนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อกลุ่มเป้าหมายเอ่อเป็นคนโดยส่วนใหญ่ชี้เห็นชัดเจนว่ามันคุมหมดนะครับคุมทุกกลุ่มทุกสีทุกพวก ที่อยู่ในในพื้นที่ที่เราศึกษาเนี่ยเอ่อจะสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเรามาทางนี้ แล้วอย่างที่คุณถนอมบอกว่ามักจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นการตัดสินใจของท่านนายกที่ตัดสินใจแบบนี้เมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็สนับสนุนการตัดสินใจ
ครับ
แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆด้วยครับที่ที่ทำการศึกษา
ครับ คือพูดง่ายๆว่า
ไม่ว่าเป็นเรื่อง ครับ
การการปรับครม.คราวนี้ของนายกรัฐมนตรีแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับที่ปรับแบบปลดออกนี่ก็คือประชาชนเห็นด้วยเลย
ครับ ครับก็คือตามตามจริงแล้วเอ่อแต่ประเด็นที่เราสอบถามนะครับเราจะณณเวลานั้นเนี่ยเราเห็นข่าวของการลาออกเราเห็นข่าวของการปลดออกเพราะนั้นเราสิ่งที่เราสอบถามจึงออกมาเป็นกลางๆในลักษณะที่ว่าเอ่อคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยให้นะหมายว่าเพราะเราเห็นข่าวแบบนั้นแล้วเราไปออกไปปลดอะไรต่างๆเหล่านี้เราจึงไม่ได้สอบถามในทำนองแบบนั้นแต่ว่ามีทั้งข่าวการลาออกมีทั้งข่าวของการปลดมีดังนั้นประเด็นที่สอบถามประชาชนจึงออกมาเป็นแบบกลางๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือสนับสนุนครับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เรายังได้สอบถามต่อด้วยนะครับว่าในช่วงวาระตุลาคมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าเป็นช่วงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นสูง
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยทำสำรวจเสียงประชาชนต่อระบบราชการ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าอยากจะให้ปฏิรูปแล้วก็เราได้เจาะลึกไปถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแต่ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าการปฏิรูปราชการเนี่ยบางครั้งหลายคนอาจจะมองในทางลบเหมือนกับรัฐระบบราชการเนี่ยแย่มากๆแล้วแต่ในความเป็นจริงในทางวิชาการเราอาจจะต้องมองว่าการทำให้ระบบราชการเนี่ยทันต่อการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงทั้งความต้องการความเดือดร้อนทุกข์ยากประชาชนเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์ของโลกดังนั้นการทำให้ระบบราชการทันสมัย ทันยุคทันสมัยทันต่อความต้องการเนี่ยจำเป็นที่ต้องได้หัวหน้าส่วนราชการที่ดี มีความดีความเก่งความกล้า
ครับ
ที่จะช่วยเหลือประชาชนผมสำรวจครั้งนี้เช่นเดียวกันครับก็ค้นพบว่า โดยส่วนใหญ่เกือบร้อยละร้อยที่เห็นว่าและต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้ ทำการคัดคนดีคนเก่งคนกล้าช่วยเหลือประชาชนมาเสริมทีมรัฐบาลเพราะลำพังรัฐบาลอย่างเดียวหรือฝ่ายการเมืองทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้
อืม ครับ
สุดท้ายก็ต้องอาศัยระบบราชการอยู่ดีในการที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค้นพบในการศึกษาครั้งนี้ด้วยครับคุณถนอมและทุกทุกท่านครับ
อันนี้ก็คือทั้งฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายประจำต้องได้ทั้งคนเก่งคนดีที่จะมาเสริมทีมสร้างผลงาน
ไม่ ใช่คนคนเก่งคนดีคนกล้าครับคุณถนอมครับเพราะว่าถ้าเราได้คนเก่งคนดีเนี่ยหรือคนดีคนเก่งอย่างเดียวเขาไม่กล้าเนี่ย
อืม แต่ไม่กล้าอ่า
อย่างเช่นบางพื้นที่ที่ผมลงพื้นที่นะครับชาวบ้านเนี่ยต้องการมากเลยต้องการรวมตัวกันต้องการบริหารจัดการทรัพยากรแต่เมื่อไปถามฝ่ายราชการฝ่ายปกครองก็ดีฝ่ายกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ดีผู้ที่เขากำลังจะโยกย้ายแล้วเขาไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่ามันติดกับระบบข้างบนอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าท่านนายกสามารถที่จะเลือกคนดีคนเก่ง คนดีคนเก่งและคนกล้าได้เนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองเราฝ่ายการเมืองที่ดีอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นนโยบายที่ดีเนี่ยมันจะถูกขับเคลื่อนได้และประชาชนก็พร้อมอยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะก่อให้เกิดอำนาจแห่งชาตินะครับเวลาขับเคลื่อนประเทศเราต้องใช้อำนาจแห่งชาตินะครับคุณถนอมครับ
ครับ
อำนาจแห่งชาติไม่ต้องมาจากทั้งสองส่วนเราไปเน้นระบบราชการอย่างเดียวก็ไม่ได้เราไปเน้นอำนาจรัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องเน้นอำนาจที่มาจากภาคประชาสังคมหรือประชาชนด้วยมันถึงจะทำให้เกิดพลังที่มากพอที่จะเคลื่อนและแก้วิกฤตของชาติได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจึงทำการสอบถามแล้วเราจะเห็นได้ว่าเสียงประชาชนเกือบร้อยละร้อย
ครับ
สนับสนุนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้คัดคนดีคนเก่งคนกล้ามาที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยมาคุมมาเป็นหัวหน้าส่วนราชการแล้วต่อไปเนี่ยอาจจะไม่มีคำว่าต้องการปฏิรูประบบราชการเขาอาจจะต้องการให้ระบบราชการทันต่อความ การเปลี่ยนแปลงทันต่อยุคสมัยทันต่อความต้องการของเอ่อและก็ทันต่อการแก้ไขวิกฤตเดือดร้อนประชาชนเพราะว่าจากการที่ศึกษาเกาะติดเรื่องนี้ค้นพบว่าในช่วงวิกฤตโควิดที่ชาวบ้านทุกข์มากๆชาวบ้านติดเชื้อพึ่งใครก็ไม่ได้โทรเข้าหา call center ต่างๆก็ติดว่านอกเวลาราชการอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ถ้าเราได้หัวหน้าส่วนราชการที่ดีที่เก่งที่กล้าเนี่ยมันจะปลดล็อกหลายๆล็อกเลยทีเดียวที่มันเป็นตอนอยู่ตอนนี้ผมนำเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้เนื่องจากมีข้อมูลอยู่เยอะมากนำเรียนให้เห็นว่าถ้าท่านนายกลงไปถึงระบบฐานรากจากคำสัมภาษณ์ของท่านนายกหลายครั้งท่านให้ความสำคัญอยู่ที่ฐานรากคือเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยไปดูเถอะครับท่านจะเห็นว่าไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำให้ฐานสนับสนุนของประชาชนที่เคยมีสูงถึงร้อยละแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งต่อตัวบุคคลต่อท่านนายก
ครับ อืม ครับ
ไม่ยากเลยถ้าลงไปดูแล้วจะเจอความจริงว่าปลดล็อกนิดเดียวในระบบฐานรากที่เป็นอะไรครับกฎระเบียบ มันมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์ที่มันเป็นตัวที่สกัดกั้นไม่ให้ประชาชนเข้าถึง ต่อลมชีวิตหายใจต่อลมด้านด้านเศรษฐกิจของผู้ประกอบการระดับรายย่อยระดับไมโครเนี่ยไปปลดล็อกตรงนั้นปุ๊บทุกอย่างจะกลับมาแบบจะดีมากภายในสามสิบวันจะสำเร็จอันนี้ผมผมนำเรียนข้อมูลที่ผมมีอยู่คุณถนอมครับทุกท่านครับ
ครับ ครับ อาจารย์การที่อาจารย์เอาประเด็นเรื่องของคำสอนของพ่อซึ่งแน่นอน
ครับ
ตอนทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งกกต.ก็จะนำเอา พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเรื่องของการส่งเสริมคนดีกีดกันคนไม่ดีไม่มีอำนาจนะครับปกครองบ้านเมือง ทำไมอาจารย์ถึงเอาคำสอนของพ่อข้อนี้มาไว้ในการสำรวจในคราวนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ คุณถนอมครับผมเชื่อและศรัทธาด้วยจิตตั้งมั่นของผมนะครับว่าทั้งพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าและพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบเนี่ย พระองค์ท่านสืบสานต่อยอดดังนั้นจึงเป็นทั้งสองพระองค์นะครับที่พระองค์ท่านต้องการทั้งคนดีคนเก่งคนกล้าที่ทำงานให้ชาติบ้านเมืองและประชาชนเพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่นี่คือประเทศไทย
ครับ ครับ
ประเทศไทยก็คือประเทศไทยแต่มีหลายกระบวนการหลายกลุ่มที่พยายามที่ไปดู ต่างประเทศแล้วก็เอามาครอบประเทศไทยแต่ผมเนี่ยผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่นะครับในการศึกษาอยู่ต่างประเทศนะครับผมอยู่ที่ผมศึกษาที่สหรัฐอเมริกาไปดูประวัติได้ที่เว็บไซต์สุโปโปจะเห็นได้ว่ามหาลัยต่างๆผมจบที่ที่สหรัฐผมผมดูแล้ว
ครับ
Bill of Rights ของสหรัฐกับของไทยเนี่ยกลายเป็นว่าหลายมิติหลายตัวชี้วัดไทยเรามีเยอะกว่าที่นั่นด้วยซ้ำคนไทยมีสิทธิเสรีภาพกว้างใหญ่มากแต่แต่เป็นเพราะว่าเราอาจจะ
ครับ
จะอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างอยู่ ก็เลยทำให้ผมอยากยืนยันอย่างนี้ครับผมตั้งคำถามสูงสุดอันนี้เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยแล้วก็พระองค์ท่านทั้งสองท่านเนี่ยสืบสานต่อยอดและเป็นสิ่งที่ดีกับชาติบ้านเมืองและประชาชนทุกคนเลยทุกๆคนทุกกลุ่มทุกสีเพราะนั้นเราต้องเริ่มจากจุดจุดนี้ก่อนพอเราเริ่มจากจุดนี้ได้และทุกคนเห็นเป้าหมายเดียวกันเนี่ยทุกคนก็จะได้ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศพลังมันเกิดผมนำเรียนว่าขอให้รวมพลังครับใช้ทั้งอำนาจรัฐและก็อำนาจของภาคประชาชนเอาเสียงประชาชนมาร่วมให้เท่าๆกันอย่าเน้นไปว่าเป็นรัฐราชการเพียงอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม ครับ อาจารย์ครับอันนี้ถามนอกเหนือจากโพลสักสองนาทีแล้วกันนะครับอาจารย์ครับสุดท้าย
ได้ ได้ครับยินดีครับ
อาจารย์แน่นอนติดตามการเมืองแล้วก็มีข้อมูลจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยถ้าถามว่า
ครับ ครับ
เอาละเอาจากคำตอบจากโพลคราวนี้ก็คือประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นที่จะสนับสนุนให้นายกรัฐมนตรี
ใช่
ปรับคณะรัฐมนตรีเอาคนเก่งคนดีและคนกล้านะครับเข้ามาทำงานทั้งในระบบราชการแล้วก็ในระบบการเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่านายกจะต้อง ปรับใหญ่
ครับ
ถูกไหมครับอาจารย์ต้องปรับใหญ่เพื่อที่จะเสริมเสริมผลงานอย่างที่โพลก็ตอบมาในวันนี้ถ้าปรับเล็กๆมันจะทำได้แค่ไหนยังไง
ครับ ครับเอ่อคุณสนองทุกท่านครับสำหรับผมเนี่ยเวลาที่ผมจะแนะนำกับผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าทุกคนผมจะแนะนำให้ไปดูข้อมูลก่อน
อืม
ข้อมูลเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยจึงนำมามาออกแบบแล้วก็คือเราตัว D D dog ภาษาอังกฤษครับก็คือ data ต้องมาก่อน data แล้วก็ไป design design ก็มาดูดูแล้วก็เอ่อ deserve หรือว่าอะไรแล้ว destination คือเป้าหมายเพราะนั้นก่อนที่ผมตอบคำถามเนี่ยว่าจะปรับใหญ่หรือปรับเล็กดีเนี่ยควรจะต้องดูข้อมูลข้อมูลเนี่ยท่านนายกอาจจะมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขอให้ไปบริหารจัดการข้อมูลทำความเข้าใจข้อมูลแล้วก็เอามาออกแบบและตัดสินใจปรับใหญ่ปรับเล็กอยู่ที่ข้อมูลครับถ้าจากข้อมูลของผมที่อยู่กับประชาชนเนี่ยแน่นอนว่าประชาชนต้องการที่จะให้ปรับใหญ่อย่างแน่นอนเพราะว่าความเดือดร้อนทุกข์ยากวิกฤตขนาดนี้เนี่ยมันมันมันหนักเหลือเกินสำหรับประชาชนที่จะรับไหวเพราะฉะนั้นถ้าถ้าต้องการให้เสียงสนับสนุนแรงศรัทธาตีกลับมาสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีทำงานต่อเนื่องต่อไปและฝ่ายการเมืองทำงานได้อย่างเต็มที่ก็ต้องปรับใหญ่แล้วเอาคนดีคนเก่งคนกล้าเนี่ยเข้ามาทำงานอย่างแท้จริงนะครับแล้วทำงานเชื่อมประสานอย่าแบ่งส่วนแบ่งเสาแบ่งแบ่งกลุ่มแบ่งพวกต้องเชื่อมประสานกับภาคประชาชนให้ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วพลังก็จะเกิดครับ
อืม ครับ อืม อืม ทำยังไงคนที่เหลืออยู่อาจารย์เพราะว่าถ้าปรับปรับใหญ่จะเอาคนนอกเข้ามาเลยหรือคนที่มีอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย
คือคำว่าปรับใหญ่ผมอยากจะนำเรียนท่านอย่างนี้ครับตัวบุคคลตอนนี้ทุกคนเขาทำงานกันเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วผมคำว่าปรับใหญ่ของผมเนี่ยปรับการทำงานครั้งใหญ่ผมผมนำเรียนท่านทราบว่าแน่นอนการท่านนายกอยู่บนเหมือนกับแพ
ครับ อืม
แพเหมือนกับแพ
ครับ
ตอนนี้จะโยบยาบหรือไม่โยบยาบไม่แน่ใจเพราะมันมาจากการต่อกันหลายๆแพ
ครับ
เอ่อเพราะนั้นแล้วเพราะนั้นแล้วก็จำเป็นที่จะต้องดูว่าถ้าเราปรับใหญ่คำว่าปรับใหญ่ของผมไม่ได้หมายว่าไปเอาคนนู้นคนนี้ออกเอาคนนั้นคนนี้มาแทนเอ่อเพียงอย่างเดียวแต่ต้องดูว่าปรับใหญ่หัวใจสำคัญที่สุดปรับอยู่ที่การทำงานประชาชนเนี่ยไม่ได้เลือกที่ว่าเกลียดคนนั้นสุดขั้วอยากจะฆ่าเลยไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ประชาชนก็พร้อมจะให้โอกาสอยู่แล้วขอให้ท่านทำงานเถอะแล้วทำงานจริงจังและทำให้ประชาชนเขาเห็นว่าคุณทำงานได้อย่างจริงจังเขาไม่ได้รังเกียจใครจนสุดหัวใจคนน้อยนิดหยิบมือเดียวเองครับที่อยากจะทำลายคนคนนั้นไปเลยหยิบมือเดียวแต่คนโดยส่วนใหญ่เกือบร้อยละร้อยของประเทศเนี่ยเขายังต้องการเห็นคุณปรับใหญ่ก็คือปรับการทำงานให้ให้ตอบโจทย์ตรงเป้าความต้องการประชาชนเท่านั้นเองประชาชนก็พร้อมสนับสนุนกลับมาแล้วคุณถนอมและทุกท่านลองลองนึกถึงคนบางคนเนี่ยซึ่งเขามีภาพมี
อืม ครับ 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 ครับ
ถูกตัดสินถูกโกงถูกอะไรเขายังยอมรับคนโกงได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
คนจำนวนไม่น้อยยังยังยอมรับคนโกงได้เลยอ่ะก็เลยเราจำเป็นที่ต้องทำงานนะครับไปทำงานให้ตอบโจทย์ตรงเป้าความต้องการประชาชนทันเวลาครอบคลุมทุกกลุ่มทุกสีทุกเหล่าเนี่ยเท่านั้นเองประเทศชาติไปได้แล้วครับ
ครับ ครับ ครับชัดเจนครับอาจารย์ครับคำว่าปรับคณะรัฐมนตรีปรับใหญ่ก็คือปรับการทำงานไม่ใช่เอาคนเก่าออกเอาคนใหม่เข้าไม่ใช่นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
เดินหน้าได้ดีด้วย ยินดีครับ ได้ ถูกถูกถูกต้องครับ ยินดีทุกท่านครับสวัสดีครับยินดีเสมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์นพดล กรรณิกานะครับผู้อำนวยการซุปเปอร์โพลนะครับก็ชัดเจนว่าประชาชนเห็นด้วยกับการปรับคณะจะให้นายกรัฐมนตรีเอาที่ว่าตอนนี้เห็นด้วยกับการปรับของนายกแล้วแล้วก็จากนี้ไปก็ให้ปรับ ในความหมายของดรนพดล กรรณิกาก็คือว่า ปรับการทำงานมากกว่าที่จะปรับเรื่องของตัวบุคคลนะครับเพื่อสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ประชาชน